เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เจอเลยครับผมก็ช่อง YouTube นาโคกหินแห่ครับผมพี่น้อง วันนี้นาโคกก็ได้เอา นกมาเช็คนะครับผม เช็คกับฟาร์มไม้ที่ผมเคยแจ้งพี่น้องว่าผมต้อง เอามาเช็คมาหยังก่อนเนาะพี่น้องเนาะถึงจะผ่านการเจียระไนออก
ว่าสิรอแพ็คคู่ครับย่างมาเบิ่งมันบินออก เพิ่นว่าแพ็คคู่แพ็คคู่ว่าซั่น เพิ่นดีใจหลายจนสั่นครับ
ลงทุนเนาะพี่น้องใต้เขาขาเนี่ยกางเกงขายาวบ่ได้ใส่ครับ โอ้สุดยอดเลย
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยที่ขางมันไหนกัน
แม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว